ดูเรื่องการแพทย์กันบ้างนะครับเลขาธิการสปสช.เดินหน้าสนับสนุนโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เป็นศูนย์กลางรักษาผู้ป่วยโรคซับซ้อนในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะครับเรื่องนี้ครับนายแพทย์จเด็จธรรมทัศน์อารีเลขาธิการสปสช.พร้อมกับคณะได้ลงพื้นที่เยี่ยมชมการจัดบริการตติยภูมิขั้นสูงแก่ผู้ใช้สิทธิ์บัตรทองในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับซึ่งเป็นหน่วยบริการที่มีศักยภาพรักษาโรคซับซ้อนรองรับผู้ป่วยได้ทั้งในจังหวัดนครศรีธรรมราชและรับส่งต่อผู้ป่วยจากจังหวัดอื่นๆในภาคใต้ตอนบนทำให้ได้รับความสะดวกไม่ต้องเดินทางไกลไปรับบริการขั้นสูงถึงที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ครับ นายแพทย์อารักษ์วงศ์วรชาติผู้อำนวยการศูนย์การแพทย์บอกครับว่าที่นี่มีศูนย์เฉพาะทางและแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทั้งทางด้านจักษุกระดูกและข้ออุบัติเหตุศัลยศาสตร์ระบบทางเดินอาหารและศัลยศาสตร์โรคหัวใจโรคหลอดเลือดด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงครอบคลุมการเจ็บป่วยในหลายๆโรคที่เป็นประโยชน์กับผู้ใช้สิทธิ์บัตรทองพร้อมให้บริการขั้นสูงโดยไม่ต้องรอคิวนานหลายเดือนครับ นายแพทย์จเด็จยังบอกด้วยนะครับว่าสปสช.พร้อมสนับสนุนในทุกๆด้านครับเพื่อให้ผู้ป่วยบัตรทองเข้าถึงการรักษาขั้นสูงโดยสามารถใช้บัตรประชาชนใบเดียวเข้ามารับบริการได้โดยตรงไม่ต้องกังวลเรื่องของการเบิกค่ารักษาครับ
ทางศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยก็ย้ำนะครับในเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆท่านก็ยินดีจะเบิกจ่ายจากสปสช.ตามอัตราที่สปสช.กำหนดนะครับซึ่งอันนี้ผมว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี ที่เราจะเน้นตัวเรื่องของบริการเป็นหลัก เพราะไม่งั้นก็ทางให้พี่น้องประชาชนก็อาจจะกังวลอีกว่าเอ๊ะมาโรงพยาบาลขนาดเนี้ยจะต้องเตรียมเงินมาเท่าไหร่จะต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายหรือไม่ซึ่งนี้ทางสปสช.ก็ได้มีการพูดคุยทางนี้นะครับในการที่เข้ามาดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องการดูแลรักษาให้เป็นไปตามกติกานะครับ